โอเคครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ ก็อยู่กับช่องหมูน้อยมันทุกเม็ดครับผม ก็ อยู่กับ เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ ปลอม หรือว่า เอ็ม ยู ห้าเจ็ด นั่นเอง วันนี้ก็ มาล้มอีกต้นหนึ่งครับผมนี่ครับโอ้โหสุดจัดเลย พันก่อนก็ครับนู่นครับต้นฝั่งนู่นล้มไปแล้ว ห่วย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 เห็นยังจังสั้นน่ะ โอ้ เกือบล้มหรือยัง ใคร ฮะ อ๋อ โอ้ <laughs> ตะเกียบลูกเตอฮาตารา เจ็บลูกครับไม่รู้งอนอะไร เอาละครับ ตันก่อนก็หนึ่งต้นแล้วครับนู่นครับ ตอนกลางคืนครับ ภาพก็สลัวสลัวครับมองไม่ชัด วันนี้น่าจะต้นนี้น่าจะล้มก่อนตะวันตกดินครับผม ปันไอซี่โตเนาะ เอา เขาอ่าน่าจะชนแล้วครับนี่ครับ ตั้งแท่นแล้วแต่ น่าจะยังไม่ล้มครับ เอาเดี๋ยวมาดู ค่อยๆแซะไปเรื่อยๆครับ โอ้แรงจัด แรงจัดแรงจัด ขุดไปประมาณไม่ถึงเม็ดหนึ่ง ประมาณไม่ถึงเม็ดครับหรือว่าก็ใกล้เคียงอาจจะเม็ดหนึ่งก็ได้ครับ ต้นนี้มันจะกินยากนะครับ เพราะว่าโคนรู้สึกจะใหญ่กว่าต้น ต้นวันก่อนนะครับ อ๋อรถดำก็ฝนตกครับทำงานไม่ได้ เอารถไถมาทำชั่วโมงครับ ห่วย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  อืม ให้มันคุยกันดบตลงจริง
ตือกี้
ฮะ
การคุยโรเตอร์กี้
อ๋อ <laughs> น่าเสียหยด ฮะน่าเสียหยด
เกม เกมคนไม่ก็กินหมูย
อ๋อ อีมาเลยฟลุกเมียนพ่นมาตะโม
มัน เลือกงานเป็นหลัก
อ๋อ อ๋อ เออเอา ข้างหน้าก็ดันออกข้างหลังก็เกาะมาเออได้ทั้งไปทั้งกลับ โอ้ไม่ใช่เม็ดหนึ่งแล้วครับน่าจะลึกกว่าเม็ดหนึ่งแล้ว เอานะ อ้า <laughs> โอ้โห โอ้แรงแรง แรงแรง
นะไปจี้รูนี่มัดลูกแน่เลย เต็มเต็ม กิ๊กกิ๊กบ้านตู้กันไปเลยก็ได้อยู่กับ
เห็นปนะโมกันเองเด้
ราไปตู้กับรา กันอุ้มตกด้วยนะ
ศูนย์
ไปรู้จะเลย
เต ยิมเซลรู้ อันนี้ตีจูศูนย์เช้า ศูนย์สมัย ครับจูกันแต่ชมพองอ่ะมา แต่ดันเซลเซลหน่อย เซลเลย ยิมเซลบ้าน บ้านมาตนับสันเวียน้ำเซล เตจันหิง มาตนับไรนะ จูศูนย์หนูอย่างท่าเลย ในก็เรา กำลังประมุย ตัวนี้เช่าเกี่ วันก่อนดินแห้งครับวันนี้ดินรู้สึกจะเปียกกว่าวันก่อน
ดำทมยังเดิมนู่นบอก
ทมเจียงกวนไปทมเจียง ต้นนั้นก็ชั่วโมงครึ่งครับต้นนี้ก็น่าจะไม่ต่ำกว่าสองชั่วโมงแล้วมั้ง น้ำมันตบจูได้ไง ฮัลใบ
ไม่ห้อง
แค่นี้ฟลุกยิมต้นเธอเลย
ฮะ
แค่นี้ฟลุก อ่านี่
ไอ้โคน่ะ
อืม
นี่ตู้กันจึงการรู้หน่อย
อ๋อ เพิ่งจะเดินวัวนนนู่เกลียวหน่อย
นะครับ
จ้าสู้นี่ไงน้องตะเตย ดูความลึกครับเกือบครึ่งตัวรถแล้ว
มันไม่จริงเลย
อืม นี่ก็สู้ตัวเรื่อยๆอย่างท่าใจอืม
แค่เต็กๆนึง
อืมค่อยๆเป็นค่อยๆไป เติมนั่งเต็กนั่งเต็ก อีสตึงเพลงคลั่งเลย กูจะไทย
បាទ เพลง
เจียวให้มันเปลี่ยน
ไอ้นี่
ฮะ
เฮ้ยน่าเบื่อกับพวกไหน
อ๋อไปใช้น้ำความท้องครับน้ำมันเลือรองไง รอยรอยรอยแต่ว่าตู้เลยเจ๊ตะเลือรอยเพลง จะเพลงนะมันตรีมเพลงตรีมพนคอมตัวเกิดหน่อย วันไหนไม่โคจีนอยู่ก็รอยรอยรอยมาเติมเต็ง ไหนกตีน้ำแข็งน้ำแข็งจะลายหมดแล้วมั้งเพลงเตอร์ กติกน้ำแข็งอ่ะ น้ำแข็งจะลายหมดแล้วลืมเหรอ โอ้ เป็นยังไง โอ้ชุดเซ็กซี่แล้วเนาะ ชุดมาจากเจยนี่
อืม อะไร มั่ว
<laughs> มันนี่หรือยัง มันเจอหรือยัง
แต่เรา
เจอเลย อ๋อโอเคครับ คลิปนี้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับตอนล้มได้ครับ อ่ะสวัสดีครับ